สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ ออกมาเล่นทะเล มาเก็บภาพบรรยากาศของเมืองหนาวประเทศแคนาดาครับ เก็บมาฝากพี่ฝากน้อง อากาศค่อนข้างจะนิ่งครับมื้อนี้ โอ้ เบิ่งนกบินอยู่กลางทะเล เป็นโตแคนาเดียนกูสครับ โตห่านฟ้าเพิ่นนั่นแหละ บินอยู่กลางน้ำ ซึ่งหลังจากหิมะตกได้หลายมื้อครับ 10 กว่ามื้อ ท้องฟ้าหรือว่าสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงไปครับ ความหนาวเย็น เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปย่างเลาะลุยเบิ่งนำริมทะเลก่อน โอ้ สวยงามพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไป แต่ก็บ่รู้ว่าสิย่างเข้าไปเก็บภาพได้ส่ำใด เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเฮาย่างเลาะเบิ่ง ค่อนข้างจะเย็นครับมื้อนี้ อุณหภูมิอยู่ใน 11-12 องศา แต่ว่าอากาศนิ่ง ลมบ่ค่อยมี ก็เลยออกมาเลาะเก็บภาพพี่น้อง เก็บไว้ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง ไป ย่างเลาะย่างลุยเข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามันเป็นแนวใดทางใน โอ้ หิมะก็ค่อนข้างจะหนาพี่น้อง เคิ่งเกิบบูท ไป ไป ย่างเลาะเบิ่ง ข้างในมันสิเป็นแนวใด เอ้า คือมีคนย่างเข้าไปในนี้อยู่พี่น้อง มันทะลุเข้าไปได้อยู่บ่ ย่างเข้าไปนำเขาเจ้าเบิ่งดู เขาเจ้ายังย่างไปได้ ไป ย่างเลาะเข้าไปเบิ่ง โอ้ย เขาเจ้าย่างลัดเข้าไปนี่พี่น้อง เขาเจ้าบ่ไปเข้าทางประตู <laughs> ไป เขาไปได้ เฮาก็ต้องไปได้นะเนาะพี่น้อง บุลุยไปนำกันพี่น้อง โอ้ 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 ไม่ดี เป็นฮอยคนย่างเข้ามาพี่น้อง ไปนำเขาเจ้านี่แหละ เขาเจ้ายังไปได้ <laughs> ไป หาเลาะหาลุยเข้าไป ขี้ดื้อ ซอกสลอกแสกแลกไปแนวนี้แหละพี่น้อง เขาเจ้าไป เฮาก็ไปได้คือกันแหละ บ่ผิดกฎหมายดอก บ่ได้เฮ็ดทำลายหยัง <laughs> ว้าย พี่น้อง โอ้ย ได้ความงามขนาดพี่น้อง โอ้ ภูมิใจ ภูมิใจ ได้มาเก็บภาพให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง เนี่ย สถานที่ตรงนี้ที่เพิ่นถมนะพี่น้อง เกือบท่วมหัว แต่ตอนนี้มันแข็งแล้วแหละ เพราะว่าความเย็นเข้ามานั่น อุ๊ย ลื่น โทษเด้อพี่น้องเอ้ย มือสั่นจักหน่อย มันย่างบ่เห็นว่าก้อนหินอยู่ไสนะ เบิ่งสภาพ หิมะ มันกลบก้อนหิน เฮาเหลียวบ่เห็นหม่องก้อนหินน่ะ มันย่างมันก็อยากมือสั่นมือลื่นจักหน่อย ก็สิพยายามเก็บภาพให้ได้งามที่สุดพี่น้อง ไป ลุยเข้าไปเบิ่งกันเฮา รถเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เอาหนีเด้พี่น้อง รถแมคโคร เพิ่นเอามาถมที่ตรงนี้แหละ ถมที่ไว้ให้ประชาชน เฮ็ดเป็นหม่องจอดรถ ไป ย่างลุยกัน จั่งบ่เสียเวลาพี่น้อง ย้านท้องฟ้าปิดก่อน โอ้ย เดี๋ยวไปไกลแฮงงามพี่น้องเอ้ย แต่สะออน หน้าน้ำเป็นน้ำแข็งครับ เป็นซ่าน้ำแข็งเต็มเบิดเลย น้ำบ่อยากกระเพื่อมแล้ว <laughs> อีกอย่างหนึ่งมันบ่มีลมพี่น้อง มันก็เลยบ่กระเพื่อม แต่ว่าคันลมมาอีหลีมันก็สิกระเพื่อมอยู่ เพราะว่ามันยังบางอยู่ช่วง เพราะพื้นที่ตัวนี้เป็นทะเลใหญ่ แต่หม่องใดที่น้ำบ่ติง ที่เป็นบึง เป็นห้วย เป็นหนองนะ มันก็เป็นน้ำแข็งเบิดพี่น้อง บ่แม่นปลาซิวบ่นี่ เป็นยิบยับยิบยับอยู่นำน้ำ อู้ เบิ่งมันเป็นน้ำแข็งเบิดพี่น้อง ย่างบัวบัว สงสัยปลาซิวพี่น้อง เพราะว่ายามนี้ปลาซิวมันสิขึ้น เดี๋ยวผมขอไปเบิ่งก่อน เบิ่งมันเป็นน้ำแข็งเบิดนะ เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่พี่น้อง น้ำแข็ง น้ำก็เริ่มขยับเริ่มติงอยู่ เดี๋ยวผมไปเบิ่งให้มันแน่ใจก่อน ยิบยับยิบยับ มันเป็นหยัง ปลาซิว ลืมน้ำ บ่แม่นปลาซิวพี่น้อง เบิ่งคล้ายๆ ปลา แต่ว่าเข้าไปเบิ่งมันบ่เห็น โอ้ น้ำ โอ้ ถอดเสื้อผ้าแล่นลงไปอาบเบิ่งเด้ <laughs> สิหนาวคักพี่น้องเอ้ย ความเย็น ไป ย่างลุยกันพี่น้อง โอ้ แต่สะออน พื้นที่ที่เป็นสะออนที่งามพี่น้อง โอ้ เก็บมาฝากพี่ฝากน้อง ภูมิใจเด้ เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้อง พอได้แวะเข้ามาเยี่ยมมาเยียน พวกย่างนำน้ำแข็งพี่น้อง กรุบกรับกรุบกรับ อย่าโสดเด้อ ออกมาตากแดดหน่อย ยังดีมีแสงแดดพี่น้อง ไป ย่างเลาะ ย่างเลาะ โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้นพี่น้อง น้ำแข็งกบคาบกบคาบเลย บ่กล้าย่างลงไปใกล้ริมมันปานใดนะ เพราะว่ามันลื่นพี่น้อง เป็นน้ำแข็ง เป็นอันนั้น มันอยากลื่นจักหน่อย เฮาย่างไปเหยียบตรงที่เป็นน้ำแข็งใสๆ นะ ย้านล้มพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตาสะออน เป็นหยังคือมาได้งามคักงามแน่แท้นี่ สถานที่เก่าๆ พี่น้อง แต่ว่าผิดแปลกหูตา แต่ได้ความงามขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง งามไปอีกรสชาติหนึ่งนะ งามไปอีกแบบ สวยงาม สวยงามพี่น้อง ดีใจ ดีใจได้มาเก็บภาพแนวนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง เป็นกำลังใจให้ ที่พี่น้องเฮาได้มาแวะมาเวียนเบิ่ง โอ้ ตาสะออน ตาสะออน ไป ย่างเบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง ลุยต่อเข้าไป ซ้ำมีแสงแดด ซ้ำมีอันนั้นนี่เฮา น้ำกำลังเริ่มกระเพื่อมพี่น้อง มีลมปล่อยๆ อยู่นี่ ผมก็นึกว่าปลาซิว <laughs> แต่เก่าปลาซิวขึ้นหลายครับแถวนี้ ปลาซิวน้อยบ้านเฮานั่นแหละ แต่ว่าเขาจะบ่กินกันเนาะอยู่นี่ คนประเทศเขาเจ้า เขาจะบ่กิน เขาจะบ่ นะ เขาจะตีว่ามันน้อยไปกินอีหยังมันหั่นนะ เขาจะมาเห็น แต่ว่าเขาเจ้าก็ให้กินอยู่ครับ เฮาสามารถเอาไปกินได้ ปลาซิวตามกฎหมายแล้วเขาให้คนหนึ่ง 60 โตพี่น้อง สามารถตัก เอากระชอนมาตักเอา แล้วก็ไปตึกปลาตึกหยังได้ คันเฮาอยากหมก เฮาก็มาตักเอา ก็พูดถึงเขาทักเขาท้วงมา เฮาก็บอกว่าเฮาเอาไปตึกปลา แต่ว่าเฮาก็เอาไปหมกกินเนาะ บ้านเฮา <laughs> หมกใส่ผักอีตู่พี่น้อง แซ่บคือกัน โดนๆ กินเทื่อนึงพี่น้อง แต่ว่าสิให้แซ่บคือบ้านเฮามันก็บ่แซ่บดอก เพราะว่ากินไปต่างหมายปีหมายชาติมันเนาะพี่น้อง หมายปีหมายเดือน บ่หมายปีหมายชาติ โอ้ย แต่สะออนพี่น้องเอ้ย ความงาม